เหรียญรุ่นแรกมีบล็อกอะไรบ้างมาดูกันนะครับ นี่ครับ รุ่นแรกที่นิยมที่สุดนะครับบล็อกที่นิยมที่สุดก็คืออัลปาก้าข้างหยักนะครับ ด้านข้างจะมีหยักทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ถ้าเป็นทองแดงแล้วมีหยักแบบนี้เก๊เลย 100% นะครับ ต้องเป็นอัลปาก้าข้างหยักเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับ ทองแดงนะครับ ต่อไปจะเป็นทองแดงบล็อก1นะครับ บล็อก1ก็จะนิยมรองลงมานะครับ จากข้างหยักนะครับ นี่มาดูกันครับ บล็อก1เนี่ยเห็นไหมครับ เส้นจะคมมากนะครับ เส้นจะคมมากนะครับ บริเวณหูไม่มีรอยแตก บริเวณดอเด็กไม่มีรอยแตกนะครับ จะเหรียญจะคมมากนะครับ มีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ นะครับ นี่ด้านหลังนี่ ตรงบอใบไม้เนี่ยจะมีรอยบี้ของบอใบไม้และลอลิงนะครับ นี่คือบล็อก1นะครับ หายากนะครับ บล็อก1ก็จะหายาก รองจากอัปปาก้าข้างหยักนะครับ แล้วต่อไปครับ อันนี้ไม่ใช่ ต่อไปครับบล็อก2นะครับบล็อก2ทองแดงนะครับ หูจะเริ่มแตกแล้วนะครับ เป็นรอยขีด3เส้นแล้วนะครับสำหรับบล็อก2ทองแดงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ จะมีรอยหูแตกและ3เส้นนะครับบล็อก2นะครับ นะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับ บริเวณไหล่เหรียญนะครับ บ่าเหรียญนะครับ นี่จะมีรอยปิ้นขึ้นมานะครับ อันนี้คือบล็อก2นะครับบล็อก2ปัจจุบันยังไม่มีเก๊นะครับ บล็อก2ยังไม่มีเก๊นะครับ บล็อกต่อมานะครับบล็อก3ลมดำนะครับ นะครับ บริเวณหูเห็นไหมครับมีรอยแตกเหมือนบล็อก2เลย แต่จะเพิ่มมาก็คือดอเด็กนะครับดอเด็กจะมีรอยแตกนะครับ รอยขีดตรงดอเด็กนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับบล็อก3ลมดำนะครับ นี่ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นบล็อก3เหมือนกันนะครับ แต่เป็นลมน้ำตาลนะครับ หูขีด3เส้นเหมือนกัน ดอเด็กขีดเหมือนกันนะครับสำหรับบล็อก3นะครับ บล็อก3ลมน้ำตาลด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามาเทียบจริงๆแล้วนะครับ ลักษณะเหรียญเนี่ยจะต่างกันทุกบล็อกนะครับ มีบล็อก3จะเหมือนกันแค่ตรงข้างหน้านะครับ ต่อไปครับ อันนี้อัปปาก้าข้างเรียบหรือบล็อกผดนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ บริเวณเหรียญเนี่ยจะมีผดเต็มไปหมดนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เห็นไหม ต่อมาครับ ทองแดงบล็อกผดนะครับ นี่ครับ บริเวณใบหน้านะครับ ก็จะมีผดเต็มไปหมดนะครับ เหมือนอัปปาก้าข้างเรียบเมื่อกี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือบล็อกผดทองแดงนะครับ เรามาแยกนะครับ รุ่นแรกกับรุ่น2ต่างกันยังไงนะครับ แค่พลิกด้านหลังนะครับ ก็รู้แล้วนะครับ รุ่นแรกจะเขียนว่าเจ้าคณะตำบลบางกลางนะครับ ส่วนรุ่น2ก็จะมีพศนะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาได้นะครับ พระเครื่องหลวงปู่เหรียญทุกรุ่นนะครับ ที่ทันหลวงปู่นะครับ